แม่งแต่งแบบแต่งสุดอะคันเนี้ย
เอามันไหม
อร่อย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OFF Run Channel นะครับ วันนี้เรากำลังจะไปสายไหมกันนะครับ ไปกินไอติมร้านพี่เป้นะ ก็ตอนนี้มีพี่นนท์มีเพื่อนผมมองแล้วก็มีพี่แจ็คนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปสายไหมกันนะ ก็วันนี้เราเดินทางกันทั้งหมด 4 คันนะเดี๋ยวเรานัดเพื่อนอีกคนหนึ่งซุปเปอร์บอสนะครับ อยู่เจอกันที่ร้านเลย ตอนแรกก็พี่แจ็คเขานัดเราไปแค่ 2 คนนะ เราก็เลยชวนเพื่อนเราแล้วก็ พี่นนท์แต่ตอนแรกพี่นนท์เขาบอกว่าเขาจะไม่ไปเขาบอกว่าเขาไม่อยากไปมันไกลสักพักหนึ่งไว้ทุกคน6 โมงพี่แกเขาทักมา ทักมาว่าเจมส์เนี่ยพี่ไปด้วยดินี่คือสภาพของคนที่ไม่ไปนะครับนำริ้วเลยครับ ต้องย้ำนะครับว่านี่คือสภาพของคนที่เขาบอกว่าไม่ไปนะ ก็ต้องบอกว่าพี่นนท์เขาเป็นพี่ที่แสนดีนะครับ ไปไหนมาไหนพี่เขาก็รอผมตลอด แล้วก็พี่แจ๊คแกเขาก็นำริ้วเลยนะครับ โอ้ยทางมันโค้งจริง แม่ทางมันโค้งจัดเลยจริงๆเพื่อน พี่นนท์ พี่นนท์ พ่ออยู่นู่น <laughs> คือต้องบอกว่าไอ้หม่องเพื่อนผมเนี่ยมันอยู่สุขสวัสดิ์ แต่มันใช้ระยะเวลาจากสุขสวัสดิ์อะเพื่อนๆมาพระราม 9ใช้เวลาไม่ถึง15 นาทีอะขับโคตรเร็วอะ
Run.
ก็น่าดิมากินไอติมอะไรไกลขนาดนี้วะพี่
นี่แหละครับอยู่ไอติมหน้าบ้านดีๆมีไม่กิน
ไอติมหน้าปากซอยมีไม่กินมากินทำไมที่นี่วะพี่ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นร้านพี่เป้ ทำมาจากไหน
ขับมาจากราม
ฮะ
รามซอยพิธี
ราม เมื่อยไหม
เมื่อย เมื่อยเลยคนซ้อนอ่ะ
ดูไอติมนะฮะอันนี้คือถ้วยเล็กถ้วยเล็ก
โดนดันตูดตลอดเวลา
พี่สั่งถ้วยเล็กไป
ถ้วยเล็ก
ถ้วยเล็ก
นี่คือถ้วยเล็กแล้วใช่ไหมพี่
ถ้วยเล็ก
ครับเล็กแล้วถ้วยเล็กแล้ว
มีเล็กกว่านี้ไหม
เล็กเล็กกว่านี้ก็พี่แล้วแหละ
โอ้โห
นี่
นั่นคือถ้วยอะไรพี่ขอดูหน่อย
ถ้วยติมครับ
ถ้วยติม
ถ้วยเล็กสุด5 บาท
เล็กสุด 5 บาทมีเคยมีคนสั่งไหม
ไม่มี
เฮ้ยพี่พูดจริง
พี่นนท์ลองสั่งคนแรกพี่ลองสั่งคนแรก
พี่พูดจริงเหรอ
แรง
ผมจะเอาก้อนเท่านี้เลยพี่ จะเอาก้อนเท่านี้เลย
กี่อย่างพี่
แล้วแต่เลย
งั้นผมเอาไอติมใส่โลเนี้ย
ใส่โลนี้ วิธีการทำ ไข่ใช่ไหม
อันนี้คือวิธีการทำไข่แข็งครับ
ใส่ลงไป แล้วก็ คนมันหน่อย
แล้วมันจะไม่ปนกับอันอื่นนะพี่
ไม่ปนเราปาดหมดเลย
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวเราปาดหมดปาดข้างหน้า
ไข่แข็งไหมพี่
ข้าวไหมอ่ะ ไข่ไม่แข็งแต่อย่างอื่นแข็ง
โอ้โหอย่างอื่นด้วย อะไรแข็งพี่ อะไรแข็ง อะไรแข็งไหนลองรีวิวหน่อยพี่
คือไอติม
ขอรีวิวสักประโยค เอออะไรเย็นเดี๋ยวฟัน <laughs> กูดักหมดแล้วดูนี่จะเล่นมุกอะไรอ่ะ
เอามันไหม
เอามันอะไรพี่
เอามันไหม
เอามันไหม
มันอะไรอ่ะ
มันอะ
มันอะ
เอามันคนไหน
ไม่ได้อยู่
อ๋อนี่ก็เดี๋ยวเราไปกินไอติมก่อนแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวให้ฟังว่ามัน จะเป็นยังไงเนาะ อันนี้จะเป็นการทำ production แบบบ้านๆนะครับ 1 2 3ไป เย็ดเค production แบบบ้านๆ
อร่อยมากเลยครับต้องลองครับต้องลอง
ประมาณ 5 ซอย 5
ได้ไหมซอย 5ครับเฮ้ยอะไรนะขออีกที
อร่อยมากเลยครับ
ลองกินใหม่
ต้องกินใหม่ด้วย
ลองกินใหม่
ครับมะพร้าวครับ
มะพร้าวอะไรครับ
มะพร้าวอ่อนครับ
มะพร้าวอ่อน
อร่อยมาก
แล้วส่วนอันนี้ครับอันนี้คืออะไรครับ
มันครับ
มันเอามันไหมครับชอบกินมันไหม
เอามันมากครับผม
เอามันมากมันอร่อยไหมครับ
อร่อย อร่อย
รีวิวสิครับอร่อยต้องรีวิวสิครับ
ก็เนี่ยละลายหมดแล้วเนี่ย
แนะนำให้มาร้านนี้ให้ใช้หลอดดูดนะครับอย่าใช้ช้อน
ใช่มันเป็นไอติมปลอมนะ
อร่อย
อร่อยมากครับไอติมร้านนี้ ต้องบอกว่าไอติมอันนี้เป็นไอติมอะไรนะพี่นนท์ ไอติมกะทิสด ที่คั้นมาจากลิงใช่ไหมที่ใช้ลิงคั้น
ใช้ลิงเก็บมะพร้าวแล้วก็ใช้กระต่ายขูด
ต้องบอกว่าไอติมร้านนี้ใช้ช้อนตักไม่ได้นะครับต้องใช้หลอดดูดเท่านั้นนะ
ต้องซดแบบนี้ครับ
ใช่ต้องซดแบบชาวญี่ปุ่นนะครับ ยิ่งซดดังเท่าไหร่มันจะยิ่งเหมือนกับเป็นการให้เกียรติเจ้าของร้านมากนะครับ
ต้องแลบลิ้นก่อนปะ
เพลงนี้ก็มีเหรอวะ ก็ถ้าใครอยากจะให้เรารีวิวคันนี้ก็คอมเมนต์มาที่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะรีวิวให้เพื่อนๆดูทุกคนเนาะว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่ เท่าที่ดูก็มี wrap มีคาร์บอนมีแม่งมีทุกอย่างครบจริงๆอะคันนี้เนาะ มีครบเลยอะคันนี้ ก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะเพื่อนๆ โดยที่มีพี่นนท์เป็นหัวหน้าโจก นำขบวนนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็เป็น meeting กลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งเนาะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนๆใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ